กลับมาพูดคุยกันในรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพนะคะ ในเบรกนี้ค่ะพี่ตั้มคะเรามีเครื่องมือมีตัวช่วย
ครับ
ที่จะช่วยทำให้ครีมบำรุงที่เราสงสัยมากๆเลยว่ามันซึมลงไปสู่ผิวของเราหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
ลงไปสู่ผิวลึกแค่ไหนเดี๋ยวเรามาคุยกันค่ะวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญคนพิเศษนะคะ
ครับ
จาก Giffarine คลินิกค่ะ นั่งอยู่กับเราแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับคุณทัตยาราชาตันค่ะ สวัสดีค่ะคุณติ้งค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้อง
สวั
ะ
ติ้ง
สดีค่ะ
เมื่อกี้เราก็คุยกันไปมีแบบผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์อะไรปลายทาปลายตามเรื่อง
ครับ
ค่ะ
ตามราว
ค่ะ
อืม
แต่ว่าคุณหมอเนี่ยก็แนะนำเราเหมือนกันนะว่ามันมีเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่พี่ตั้มถามไปว่าแบบ
ครับ
ผลักผิว <laughs> ผลักแบบสารสำคัญเข้าหน้าเรา
ให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด
เราก็เลยต้องโทรศัพท์เรียกคุณติ้งมาเลย
อ่า
ค่ะ
เออที่
ครับ
Giffarine คลินิกมีเครื่องอะไรที่ว่านี่มาคุณติ้ง
ก็จริงๆแล้วนะคะก็คือมีหลายเครื่องมือเลยค่ะที่ดูแลในเรื่องของการผลักสารบำรุงเข้าสู่ผิว
ค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวที่ลงในชั้นตื้นหรือว่าชั้นลึกนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
อย่างบางเครื่องเนี่ยก็ที่เราได้ยินกันเรียกว่าไอออนโตหรือโฟ
อืม
อ่า
โนแต่สองเครื่องนี้ก็มีหลักการทำงานที่ต่างกัน
ค่ะ
ครับ
นะคะอย่างโฟโนก็จะเป็นการใช้คลื่นเสียงนะคะอย่างไอออนโตก็จะเป็นการใช้กระแสไฟฟ้า
ค่ะ อ่า
ครับ
นะคะแต่มันก็มีเครื่องที่พัฒนานะคะที่มาดูแลผิวให้ลงลึกกว่าสองเครื่องมือแรกที่พูดไปก็
อืม ค่ะ เออคือ
อืม
คือลง
เป็นนวัตกรรมใหม่ถูกไหม
ใช่
ครับคือ
เออ
ค่ะ
อะไรครับ
ค่ะ
ลงถึงชั้นหนังแท้นะคะ
อืม
ก็ในที่ Giffarine คลินิกที่นิยมตอนนี้นะคะก็คือจะเป็นเครื่อง
ครับ
Derma Wave ค่ะ
Derma
Derma
ใช
Wave
Wave ครับผม
่ค่ะ
Derma Wave
ครับ
ค่ะ
แปลว่าเขาใช้คลื่นอะไรคะ
Derma Wave เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ถูกพัฒนาการมาจากการใช้เข็มฉีด
อืม
ก็คือเคยได้ยินไหมคะเป็นตัวเมโส
อ่า
ที่เมื่อก่อนที่คนในวงการนะคะอย่างดาราเนี่ยเขาจะนิยมในการใช้เข็มฉีดวิตามินสารบำรุงผิว
ครับ ก็คือฉีดยาเข้าไปใต้ผิวนี่แหละ
อ๋
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้น
อ
แต่
โอเคแล้วยังไง ครับ
Derma Wave เนี่ยถูกพัฒนามาจากเครื่องมือนั้นก็คือเป็นการใช้กระแสไฟฟ้า
ครับ
แล้วก็ร่วมกับเทคโนโลยีทางเลเซอร์นะ
อืม
ครับ
คะในการผลักสารบำรุงก็เข้า
ค่ะ
ครับ
สู่ชั้นผิวหนังแท้ได้ด้วยเหมือนกัน
ใช้กระแสไฟฟ้า
อื ม
ใช่
ครับ
ในการผลักเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
อืม
มันจะเหมือนไฟดูดไหมคุณติ้ง
อ๋อไม่เหมือนค่ะไม่เหมือนไม่ไม่ได้เป็น
อ่า
อืม
ลักษณะเหมือนไฟดูดแต่ถามว่าความรู้สึกจะเป็นแบบไหนก็คือจะเป็นแค่จี๊ดจี๊ด
ค่ะ
นิดหน่อยบริเวณผิวหน้า
อื
จริงๆคือไม่เจ็บ
ไม่ได้เหมือน
ม
นะ
ไม่เจ็บค่ะค่ะ
อ๋อ
ซึ่งไม่เหมือนฉีดยานะอันนั้นเจ็บแน่ๆนะอันนี้ไม่ฉีดไม่ผลักอะไรเข้าไปในผิวแต่ว่าใช้คลื่นในการผลักครีมแทน
ไม่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อคราวนี้สารสำคัญที่ผลักเนี่ยค่ะ
อ๋อครับ
คือเราเลือกเองได้ไหมว่าผลักอะไร
คือโดยปกติเราก็จะดูปัญหาผิวที่เป็นที่เห็นชัดเจนบนหน้าลูกค้าอยู่แล้วแล้วก็คุณหมอเนี่ยค่ะจะเป็นคน
อ๋อค่ะ
แนะนำตัวเจลให้แต่โดยหลักๆพื้นฐานเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มพวกวิตามินซี
ค่ะ
ครับ
อืม
พวกไฮยาลูรอนก็คือพวกริ้วรอยนะคะแล้วก็พวก
ครับ
เจ เอ ก็คือพวก ลดรอยดำคือหลักๆจะเป็น
อืม
อืม
พื้นฐาน คือขึ้นอยู่กับว่าลูกค้ามีปัญหาผิวในด้านไหน
อืมเขา
มากกว่า
อ๋อ
ผสมกันได้ไหมครับหรือว่าต้องอย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช้เป็นทีละตัวค่ะ
เอาทีละตัว
ใช่ค่ะเพื่อให้
ใช้ได้ผลักดันทีละ
อืม
ตัวแต่ละตัวเนี่ยได้ออกฤทธิ์ในการทำงานของเขาเต็มที่
ชนิด
ค่ะคราวนี้เราฟังแล้วเราพอจะเข้าใจ
อืม
concept แล้วพี่ตั้ม
ครับ
ผลักอะไรก็ตามแต่ที่มีประโยชน์นะคะสารแล้วแต่คุณหมอจะสั่งแล้วแต่สภาพปัญหาหนังหน้าของแต่ละคน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
ผลักเข้ามาในหน้าด้วยกระแสไฟ ลึกลงไปถึงชั้น
หนังแท้เลย
หนังแท้อ่ะถาม
ครับอืม
มันได้ผลมากกว่าการทาครีมทุกวันใช่ไหม
อืม
เอ่อได้ผลมากกว่าค่ะเพราะว่าการที่เราใช้แค่มือ
โอ้
ทาครีมเนี่ยมันไม่ได้เพียงพอแล้วก็ไม่ได้ลงเข้าไปในสู่ชั้นผิวหนังแท้อย่างเช่นบางคนแบบรีบนะคะทำงานแล้วก็แบบ
อืม ค่ะ
รีบทาครีมเนี่ยมันก็ หายไปกับการที่แบบ
ค่ะคือแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
มือ
ครับ
อีกอืมบางคน
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่ได้ทาทุกวันอีก
ครับครับ
ใช่ค่ะแต่ด้วย
อืม
ผลแตกต่างเยอะกันสักแค่ไหนครับน้องติ้ง
ก็เยอะเลยค่ะเพราะว่าตัวนี้ขึ้นเข้าไปเข้าไปในชั้นหนังผิวหนังแท้ได้เลย
อืมเรียกว่าผลักตัวครีมบำรุงนี้ให้ลงไปถึงชั้นลึกหนังแท้
อื ม
ใช่ค่ะแต่ถ้าเปรียบเทียบการแค่มือแค่แค่ผิวชั้นบนแค่นั้น
ได้เลยได้มากครับ อ๋อครับผมโอ้งั้นแตกต่าง
ค่ะ
พอฟังอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแปลว่าเครื่องมือตัวนี้สามารถแก้ไขปัญหาได้ทั้งริ้วรอย
กันเยอะแน่ ครับ
ค่ะ
จุดด่างดำ
ค่ะ
ครับ
ผิวแห้งได้ไหม
ได้ค่ะผิวแห้งผิวขาดความชุ่มชื้น
ผิวแห้งอ๋อ ค่ะ
ฝ้าก็ได้นะคะจุดด่างดำสิวคือเครื่องมือนี้จะดูแลครอบคลุมได้หลายปัญหาเลย
อ้อ อืมเราก็
ค่ะ
อืม
ลงลึกไปมากกว่าทาครีมบำรุงธรรมดาอีกด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
ซ้ำ
ค่ะ
ต้องทำบ่อยไหมน้องติ้ง
ก็ระยะเวลาในการทำนะคะถ้าจะให้เห็นผลควรจะทำอย่างต่อเนื่องทุกๆสองสัปดาห์
ครับ
นะคะแล้ว
บ่อยกว่านั้นได้ไหมใจร้อนอะ
ถ้าบ่อยกว่านั้นก็ได้ค่ะแต่คือต้องดูกับสภาพผิวปัญหาแต่ละคนด้วยถ้าบางคนที่มีปัญหาผิวแห้งมากๆสามารถทำได้ทุกๆสัปดาห์เลยนะคะแต่
อ่า อ๋อค่ะ ค่ะ
อืม
ถ้าสำหรับคนที่ผิวมันเราอาจจะทิ้งระยะเวลาห่างหน่อยก็คือสองสัปดาห์ครั้งหนึ่งสองสัปดาห์ครั้งหนึ่ง
การทิ้งระยะห่างมีความหมายอะไรไหมคะ
ก็มีผลนะคะทิ้งระยะห่างก็คือหมายว่าถ้าเราทำครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย
ค่ะ
บางคนใจร้อนอาจจะอยากมาทำแบบว่า
ครับ
สามสี่ วันครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
มามันทุกวันเลยคลินิก
ใช่ค่ะ มองว่าเร็วไปในการทำแต่ละครั้งเนี่ยต้องปล่อยให้
ค่ะ
วิตามินที่อยู่ในผิวหน้าเราที่ผลักลงไปเนี่ยได้มีการทำงานของเขาเอง
ครับ
อ
ด้วย
อืมดั
ื
ค่ะ
งนั้นเร็วที่สุดถี่ที่สุดเนี่ยสักเท่าไหร่ครับที่
ม
ก็สัปดาห์ละหนึ่งครั้งค่ะสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
ที่เคยเจอ อ๋อครับ
อ่า
อืม
ใช่
สัปดาห์หนึ่งครั้งหรือว่าถ้าเป็นคนปกติก็สองสัปดาห์ครั้งหนึ่งก็โอเค
ครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้ว
ค่ะ
ผม
แล้วต้องต่อเนื่องไปกี่ครั้งถึงจะเห็นผลว่าใสกิ้งอ่ะ
อืมครับ
ส่วนใหญ่นะคะจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ครั้งขึ้นไปแล้วก็ดูแลได้ในตลอดเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้มีปัญหาความระคายเคืองผิวอะไรเลยนะคะ
อ่า อื ม
ดูแลได้ไปตลอดเลยค่ะเพราะว่า
คือสามารถสองอาทิตย์มาสองอาทิตย์มาให้หน้า
ใช่ค่ะ
ครับ
ใสไว้อยู่ตลอดเลย
อื
ค่ะ
อย่างนี้ก็ได้เหมือน
ม
ใช่ค่ะ
กันถูกไหมคะ
ครับครับ
ค่ะ
แต่ละแต่ละครั้งที่มาทำเนี่ยต้องเสียเวลานานไหมอะฮะมันไม่ค่อยมีเวลานะเนี่ย
อืม
ก็ต้องมีเวลาอยู่ที่คลินิกนะคะประมาณสักสี่สิบนาที
โอ้ยไม่นานอย่างนี้
ค่ะไม่ไม่นานค่ะไม่
เออ
อืมครับผมเพราะตอนแรกที่คิดว่าจะนานเนี่ยอาจจะเลยสองสามชั่วโมงขึ้นไปแต่
นาน ค่ะ
นั่นมันผ่าตัดเล็กละพี่ผ่าตัดไส้ติ่งละสองชั่วโมง
ถ้าอยู่ต่ำกว่า <laughs> ใช่ไงใช่ไง แต่ถ้าเกิดอย่างนี้เนี่ยมีเวลาสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยแวะมาสบายๆไม่เกินเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับอืมก็ดี
เออและตัวเนี้ยเนี่ยค่ะเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยมันใช้ร่วมกับกับอย่างอื่นด้วยได้ไหม คือมีข้อห้ามไหมคะ
ก็ถ้าจะให้มีประสิทธิภาพนะคะก็แนะนำการทำ
ค่ะ
เอ เอช เอ เอ เอชเอ
อืม
มันเป็นกรดผลไม้ที่
ครับ
ค่ะ
สกัดจากพวกผลไม้วิตามินซีถูกไหมคะก็
อืม
เอ เอช เอ เนี่ยจะมีฤทธิ์ในการผลัดเซลล์ผิวเก่าเหมือนเป็นการเปิดผิวอะค่ะ
ครับ
อืม
ก็ได้ทุกปัญหาผิวเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นจุดด่างดำฝ้าตื้นๆนะคะหน้าหมองคล้ำ
อืม ค่ะ ค่ะ
พอเราใช้ เอ เอช เอ ในการผลัดเซลล์ผิวแล้วเนี่ยเราก็ใช้เครื่อง Derma Wave เนี่ยค่ะในการผลักสารบำรุง
อ
ครับ
เหมือนเป็นการเปิดผิวแล้วก็ปิดผิวด้วยการเติมเต็มอาหารผิวไปค่ะ
ืม อ่า
ครับ
ได้ทั้งคู่
เออนะ
อืม
เลย
พี่ตั้ม
น่าสนใจมาก
สามารถทำควบคู่ได้ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้พี่ขออนุญาตย้อนถามมาเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมก่อน
อ่า
Derma Wave เนี่ยฟังดูแล้วน่าจะเป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ เขาแตกต่างหรือเขามีจุดเด่นยังไงครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อเทียบกับนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีที่อยู่ในท้องตลาด
ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่าสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขานิยมการถ้าจะดูแลผิวในชั้นลึก
ครับ อืม
ได้ดีเนี่ยคือเมื่อก่อนจะใช้หลักการฉีดนะคะแต่อย่างที่บอกอย่างที่บอกค่ะว่าด้วยการพัฒนาให้เปลี่ยนเป็นการใช้กระแสไฟฟ้าแทนนะคะแต่ผลที่ได้การใช้กระแสไฟฟ้ากับการฉีดเนี่ย
อืม
ครับ
เทียบเท่ากันเลยยังดีซะกว่าก็คือถ้าการฉีดมันก็คือเจ็บใช่ไหมคะแล้วก็เสี่ยงหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นใช่ไม่ปลอดภัยเรื่อง
อืม ไม่ปลอดภัย ครับ
การเจ็บแล้วก็เสี่ยงจากการติดเชื้ออีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
ค่ะ
ค่ะ
แล้วสุภาพบุรุษมาใช้บริการเยอะไหมครับ
แอ
สนใจแล้วเนี่ยนะครับ
<laughs> ค่ะ ก็ดูแลแทบจะค่อนข้างเยอะมากกว่าผู้หญิง
เหรอครับ
อุ๊ย
ด้วยค่ะ
อ้าวเป็นเสียอย่าง
ตายจริงเหรอ
ใช่ค่ะใช่
นั้น
ทำไมอ่ะ
เพราะเพราะเนื่องด้วยว่าผู้ชายเดี๋ยวนี้ก็แบบว่าด้วยความที่เป็นผู้ชายเมื่อก่อนเขาไม่ค่อยดูแลผิว
อืม
ตุ๊ดเปล่า
ใช่ไหมคะ
ครับ
เนี่ย
ไม่ค่ะผู้ชายนี่แหละค่ะ
<laughs> เหรอ
เขาเรียกเมโทรจ้ะน้อง
เออ
ค่ะ
ไม่หรอกมันเป็นอย่างนี้นะพี่ตั้มผู้ชายเนี่ยบางทีขี้เกียจดูแลระหว่างวันไง
เมโทรอืม
ใช่ค่ะ
อืม
คือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าอ่ามามาเนี่ยแหละเร็วดี
ครับ
ใช่แล้วเขาก็จะไม่ค่อยในชีวิตประจำวันเนี่ยเขาไม่ค่อยใช้ครีมอะไรทาผิวอยู่แล้วเวลามาเนี่ยเขาก็เลือกที่จะแบบว่ามาสองอาทิตย์ทำทีอย่างเงี้ยเขาถึงชอบทำ
ครับ จำนวนเยอะแยะมากมาย ครับ ใช่เพราะถึง
อ
ค่ะ
พยายามเน้นืคุณผู้ชายจะเข้าใจเรื่องเทคโนโลยีเยอะ
ม
ใช่ค่ะ
ถ้าเข้าใจแบบนี้ว่าปลอดภัยแล้วสามารถจะช่วยดูแลสุขภาพผิวตัวเองได้
อืม
อาจจะมาพร้อมแฟนก็ได้
ใช่ค่ะ
เออออกให้หน่อยสิ
มาพร้อมคุณผู้หญิงก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผู้หญิงผู้ชายไม่มาพร้อมแฟนหรอกพี่ตั้มกลัวโดนซื้อคอร์สอื่นด้วย
ใช่ไหม อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ <laughs> คุณคุณนึกถึงตัวเองครับอืม
เออ ดึงตัวเองมานะอ่ะต้องถามน้องติ้งต่อค่ะว่าเออ
ครับ
Derma Wave เนี่ยมีคนแบบฮิตเยอะไหม
ฮิตค่ะก็คือตัวเครื่อง
เออ
Derma Wave เนี่ยเป็นบอกตรงๆว่าเป็นตัวที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งใน Giffarine คลินิกเลยเ
อ๋อ
ครับอื
ป็นแบบ best seller เลยอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่าจากเสียงตอบรับของลูกค้าที่ได้ทำไปนะ
ม ครับ
ค่ะ
คะก็มีเสียงตอบรับค่อนข้างดีอย่างเช่นลูกค้าที่เข้ามาใช้ในบริการที่ Giffarine คลินิกเนี่ยเขาก็จะบอกว่าทำแล้วชอบอะค่ะเห็นผลหน้าเนียนใสจริงนะคะ
อืม
ก็คือมันเห็นผลได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลย
อืม
อืม
แล้วผู้หญิงบางท่านนะคะก็คือทำไปแล้วผู้หญิงจะแต่งหน้าใช่ไหม
ครับ
อืม
คะเขาก็จะบอกว่าแต่งหน้าเนี่ยก็คือติดทนนานทั้งวันเลย
อืม เนื้อและหน้าละเอียดเนี่ยมันก็เลยแบบ
ใช่ค่ะ ใช
คอสเมติกมาเลยอยู่
่ค่ะก็คือแบบตัวนี้ได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งในคลินิกเลย
ครับ อืม
เออ
น่าสนใจ
คุณ
ค่ะ
จริง
ติ้งแล้วมดแอบสงสัยนิดนึงคือมันใช้กระแสเขาเรียกกระแสไฟฟ้าผลักลงไปถึงชั้นหนังแท้
ไฟฟ้าค่ะ ค่ะ
เรามาทำเรื่อยๆเนี่ยมันไม่เหมือนไปกวนโครงสร้างผิวหรือกวนแบบหนังแท้หรอคุณติ้ง
ไม่ได้กลัวเลยค่ะเพราะว่าตัวเครื่องมือเนี้ยมัน
ค่ะ
หลักการทำงานของเขาจริงๆเนี่ยมันจำเพาะเจาะจงที่เป็นรูขุมขนทางผ่านของน้ำเลยคือเป็นรูขุมขนที่รับสารเติมเต็มโดยเฉพาะ
อืม อ
ๆครับ
ค่ะแต่แต่ความพิเศษของเครื่องมือนี้อีกอีกเครื่องอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือไม่ได้ช่วยให้หน้าใสแค่อย่างเดียวช่วย
ืม ข้อหนึ่งค่ะ
ครับ
กระชับผิวหน้าได้
อ
เอาเหรอ
ด้วย ค่ะเพราะว่าหลักการทำงานของเครื่องเนี่ยมันจะมีสองเฟสเฟสแรก
ืม
ค่ะ
เนี่ยที่ลูกค้ารู้สึกจี๊ดๆเนี่ยก็คือเป็นการผลักสารบำรุง
ครับ
นะคะพอเฟสที่สองเนี่ยลูกค้าจะรู้สึกได้ถึงการกระตุกใต้ผิวอันนั้นคือเป็นการที่ช่วยให้มัดกล้ามเนื้อเล็กๆบนใบหน้าเนี่ยมีความตึงกระชับแน่นขึ้น
อืม
อื
ด้วย
เอาเหร
ใช่ค่ะได้
ม
อ
สองทางเลย
อุ้ยนางเลิศนะ
ค่ะ
อ่าน่าสนใจมิน่าเราเทค
ค่ะ
<laughs>
โนโลยีนี้ถึงน่าสนใจ แ
ใช่ค่ะ
เขาถึงได้ฮิตนะ
ล้วเป็น best seller
ใช่ค่ะ
น้องติ้งในท้องตลาดเขามีกันเยอะมาเครื่องเนี้ย
เครื่องมือนี้ก็มีเฉพาะเจาะจงในบางที่นะคะ
ครับ
อืม
ค่ะมีก็
ไม่ใช่ทุกที่นะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ต้องเป็นที่ที่แบบว่ามีระดับ
มีถ้า
พิเศษจริงๆใช่แล้วคนที่สนใจจริงๆเขาต้องเตรียมตัวอะไรมาก่อนไหมครับน้องติ้ง
นิดนึง <laughs> อย่างเช่นที่กิฟฟารีนคลินิก
ก็ก็ข้อปฏิบัติดูแล
ครับ
ตัวเองนะคะก่อนที่จะมาทำเนี่ยคือโดยปกติก็หลักๆเลยไม่ควรไปโดนแดดจัดๆมาอย่างเช่นไปเที่ยวทะเล
ค่ะ อ๋อ
ครับ
บางคนหน้าคล้ำมาแล้วแบบอยากจะมาดูแลผิว
ไปเดินนู่นนี่นั่นมา
ครับ
อะที่จริงถามว่าทำได้ควรควรจะทิ้งระยะเวลาห่างในการโดนแดดจัดๆเนี่ยประมาณ
ครับ
สองถึงสาม วันก่อน
อื
อ
เพื่อให้ผิว
ม
ืม
เราปรับสภาพหน้าได้ได้ปกติก่อน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ก็หลังทำก็เหมือนกันค่ะก็ไม่ควรไปโดนแดดจัดๆเหมือนกัน
ครับก่อนและหลังทำนะหลีกเลี่ยงของการเผชิญพวกมลภาวะแรงๆสักนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เราต้องเลือกผลิตภัณฑ์อะไรเป็นพิเศษไหมคะหลังจากทำคือต้องดูแลอะไรเขาเป็น
ค่ะ
อืม
พิเศษไหม
ก็เหมือนทั่วไปเลยค่ะเน้นกลุ่มพวกครีมบำรุงผิว
ค่ะ
ก็ความพิเศษของเครื่องมือนี้ก็คือไม่ไม่ได้มีข้อระวังอะไรมากนะคะ
อ
ครับ
อย่างที่บือกว่าถามว่าดูแลผิวได้ตามปกติไหมดูได้ค่ะก็ใช้บำรุงตามปกติแต่ที่สำคัญก็อาจจะมากกว่าระดับเดิมนิดหน่อยนะคะก็คือแทนที่เราจะได้ถนอมผลการรักษาให้ได้
ม ค่ะ
ครับ
นานเนี่ย
อ่า
ก็คือทาครีมกันแดดเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม
อ
ครับ
ค่ะ
ืมเพื่อป้องกันแสงแดด
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วตัวเนี้ยเนี่ยค่ะน้องติ้งเคยมีประวัติแบบคนพงคนแพ้อะไรไหม
น้อยมากเลยค่ะไม่ไม่ค่อยมีค่ะเพราะว่าก็หลักๆเลยก็อย่างที่บอกว่าเข้ามาเนี่ยก็ต้องผ่านคุณหมอก่อน
อืม ค่ะ อ๋อ
ครับ
สอบถามก่อนว่ามีปัญหาผิวแพ้ง่ายไหมอะไรเงี้ยมีสิวมากไหมถ้าเรา
ค่ะ
ครับ
ดูแล้วไม่ได้มีประวัติเรื่องผิวแพ้ง่ายไม่ได้มีสิวแบบเยอะอะค่ะทุกท่านก็สามารถใช้เครื่องมือนี้ได้เลย
คุณหมอจะดูแลให้เราอยู่เบื้อง
อืม
ดูแล
ต้นอยู่แล้วเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
ดังนั้นสบายใจได้ท่านผู้ชมที่สนใจก็คือ
เออ work จัง
ค่ะ
เดินเข้ามาเลย แล้วเดี๋ยวจะมีทีมแพทย์แล้วทีม
ค่ะ
ทีมงานของเราช่วยแนะนำ
ค่ะคนเป็นสิวทำได้ไหมคะ
คนเป็นสิวทำได้ค่ะแต่ต้องเป็นแบบดีกรีแบบไม่ได้เยอะมากอุดตันนิดหน่อยได้แต่ถ้าอักเสบแบบปริมาณเยอะๆก็ไม่ควรเพราะว่าก็ต้องรักษาเป็นขั้นตอนไปก่อนก็คือรักษาสิว
อักเสบไม่ไหว
อืม
ก่อน
อ๋อ
รอให้สิวหายเต็มที่ก่อนแล้วเราก็ค่อยมาดูแลเรื่องรอยด่างดำจากสิวอะไรหน้าขาวใสทีเดียวเลย
ครับ อืม
ค่ะ
ครับอืม
ค่ะ
แล้วผู้หญิงตั้งครรภ์ล่ะ คือมดกำลังพยายามคิดนะ เพราะมันเป็นกระแสไฟฟ้าอ่ะพี่ตั้ม
ครับ
ค่ะ
ผู้หญิงตั้งครรภ์ทำได้ไหมอะ
เผื่อจะกังวล
ผู้หญิงตั้งครรภ์ทำได้ไหมทำได้แต่คือต้องอยู่ในระยะที่ตั้งที่แบบว่าคุณแม่อยู่ในระยะตั้งครรภ์ที่ปลอดภัยแล้ว
อ๋
ครับ
อย่างเช่นแต่ถ้าช่วงแนะนำช่วงแบบสองสามเดือนแรกๆก็ไม่แนะนำนะคะแต่ถ้ามากกว่าหกเดือนขึ้นไปคือเด็กคือค่อนข้างแข็งแรงดีแล้วก็คือสามารถทำได้เพียงแต่ว่าจะไม่ค่อยสะดวกในการนอนนานแค่
อ อ้าวเหรอคะ อ่า
อื
นั้นค่ะ
ม
อ๋ออึดอัดเนาะแบบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
น้องตัวใหญ่แล้วอย่างเงี้
ใช
ครับ
่ค่ะ
ยเนาะเออน่าสนใจ
ครับแล้วข้อจำกัดอื่นๆล่ะครับ มีอะไรอีกไหมครับที่จะฝากถึงท่านผู้ชม
ข้อจำกัดอื่นๆก็เอ่อไม่ไม่ไม่มีเลยค่ะใช่ค่ะเพียงแต่ว่าเรามีปัญหาคือลูกค้าที่ต้องการเข้ามาดูแลผิวฟื้นฟูผิวหมองหน้าเอ่อผิวหน้าที่หมองคล้ำอะไรอย่างเงี้ยเครื่องมือนี้สามารถทำได้ทุกเคสเลยค่ะทุกราย
ไม่มีแล้วเนาะ ครับ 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 ครับ
อืมเป็นเครื่องมือที่น่าสนใจนะ
เลย ค่ะ
ครับ
เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้มาทำได้บ่อย
ครับ
ไม่มีข้อห้าม ใครๆก็ทำได้แล้วก็ไม่เจ็บ
อืม ครับ
ใช่
แล้วก็
อืม
ค่ะ
เป็นเรื่องของความเนียนเรียบความกระจ่างใสที่ทุกคนต้องการอยู่แล้ว
ครับ
เอาล่ะ ก่อนจะจากไปบอกคุณผู้ชมเลยค่ะว่ามาที่ Giffarine คลินิกเนี่ย
อืม
มันมีโปรโมชั่นโปรโมชั่นอะไรกันอยู่ให้ชวนเขามาเลย
ค่ะก็เอ่ออีกสักประมาณต้นเดือนหน้านะคะก็จะมีอ่าก็จะมีอ่าโปรโมชั่นพิเศษร่วมกับกิจกรรมของ
ค่ะ
Expo นะคะ
อ่
ครับ
ทางคลินิกก็จะมีการอ่าจัดเซ็ตคอร์สราคาพิเศษซื้อคอร์สแรกก็คือพิเศษอยู่แล้วได้รับ
า ค่ะ
พี วี ด้วยนะคะคอร์สที่สองก็ลดไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ข้อที่สองลดอีกยี่สิบ
ครับ
ใช่ค่ะก็คือซื้อเป็นแพ็กเกจคู่ก็ชวนเพื่อนกันมาทำ
เปอร์เซ็นต์ อ๋อ
ครับ อ
แต่ไม่ได้มีรายการเดียวนะคะก็คือมีหลายรายการเลยค่ะที่จะร่วมกับ
ืม ครับ
เริ่มต้นตอนเดือนกันยาเรา
โอ้โฮ ครับ
ใช่
สามารถอย่างนี้ได้ไหมอันนี้แอบบอกอีกต่างหากเช่นมดพี่มาคนแรก
ครับ
พี่ซื้อไปละ คอร์สที่สองเนี่ยพี่ตั้มซื้อ
ครับ
ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่ก็มาหารกันออก
ได้ค่ะ
อืม
โอ้
เท่ากันได้เลยค่ะไม่มีข้อจำกัด
ไม่มีข้อจำกัด โอ้โฮ tag team มาเลยนะถ้างั้น
แท็ก
ค่ะ
น่ะ
ทีมมา
ค่ะ
tag team ได้
เลยไม่แล้ว
ใช่
Derma Wave เมื่อกี้ที่น้องติ้งบอกอ่ะเขาต้องมาแบบสองอาทิตย์
ครับ
ครั้งหนึ่ง
ครั้ง มันเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้แล้วแหละ แต่ประมาณครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยจะ work มาก มดเคยทำแล้วพี่ตั้มขอบอก
ครับ
พอทำไปประมาณสักครั้งที่สองครั้งที่สามนะ คนทัก
ค่ะ
ไม่แต่งหน้าเลยนะ
ใช
คนทัก่ว่าแบบเฮ้ย
ครับ
หน้าเนียนมากเลยอะซึ่งจริงๆแล้วเราอะแต่งหน้าเยอะมากเราไม่ควรหน้าเนียนขนาดนั้นแล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
เออแต่หน้าเรายังเนียนอยู่เลย work มาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาซื้อเป็นคอร์สเนี่ยคุ้ม
ครับ คุ้มมากกว่า
เพราะมันได้ต่อเนื่องหลายครั้งไง
ใช่ ที่สำคัญใช้เวลาไม่นาน แวะมาแป๊บเดียวเลิกงานนะ แวะมาสักชั่วโมงแล้วกลับบ้านไปธุระต่อ
ไม่เจ็บนอนเล่น
ใช่
ปลอดภัย
แล้วดูแลเครื่องมือนี้ดูแลตัวเองไปได้ตลอดเลยค่ะเพราะว่าไม่ได้ทำให้ผิวระคายเคืองไม่ได้ทำให้ผิวบางเลยเ
โอ้โฮ
โอ
ครับ
พราะว่ามัน้เป็นการบำรุงผิวในชั้นลึกจริงๆค่ะ
ครับ
อ่านะคะ เป็นการดูแลผิวแบบขั้นพิเศษขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ
ครับ
ยังไงถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ ก็สามารถมาที่ Giffarine คลินิกได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้เบอร์โทรของ
ครับ
Giffarine คลินิกค่ะน้องติ้ง
เชิญครับ
ค่ะ ค่ะเบอร์โทรนะคะ ศูนย์สองหกหนึ่งแปดสี่หนึ่งสองสอง ค่ะ แล้วก็เบอร์ ศูนย์สองหกหนึ่งแปดสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ ค่ะ แล้วก็เปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงสองทุ่มค่ะ เสาร์อาทิตย์ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ
ค่ะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สอบถามข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญของเราได้เลยนะคะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณน้องติ้งมากค่ะ
ครับ
คุณทัตยาราชาตันค่ะขอบคุณค่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับน้อง
ข
ะ
ติ้งครับครับและท่านผู้ชมครับอย่าลืมติดตามชมนะครับถ่ายทอดสดรายการของเรานะครับผ่านทางเว็บไซต์ครับที่
อบคุณค่ะ
Giffarine Channel ดอท คอม ครับ
หรือต้องการตามเข้าไปคลิกไลค์เป็นแฟนกันตาม Facebook เข้าไปได้เลยค่ะ ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะ สำหรับวันนี้เราสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ